ส่งกำลังใจหามนักแสดงสาวชื่อดังเข้าโรงพยาบาล หลังเอ็นฉีกในกองถ่ายโฆษณาค่ะสำหรับ JDB Entertainment ต้นสังกัดของเธอเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม พักนาแลมีอาการเอ็นไขว้หน้าฉีกขาดค่ะ จากอุบัติเหตุในกองถ่ายโฆษณา เธอจำเป็นจะต้องเข้ารับการผ่าตัดค่ะ ขณะนี้ก็กำลังปรับตารางงานของเธอพยายามอย่างดีที่สุด เราก็ต้องขออภัยสำหรับแฟนๆ รวมถึงทีมงานในเครือที่ทำให้เกิดความกังวลด้วย ปัจจุบันทางด้านของพักนาแลเป็นสมาชิกประจำในรายการค่ะหลายรายการเลย โดยเธอเองก็ออกมาเผยว่าเอ็นไขว้หน้าเนี่ยเป็นหนึ่งในเอ็นหลักของเข่า อยู่ลึกเข้าไปบริเวณส่วนกลางข้อเข่า ช่วยรักษาความมั่นคงของข้อเข่าในการเคลื่อนไหว มีหน้าที่ป้องกันการบิดหมุนของข้อเข่า งานนี้ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้เธอ ขอให้หายเร็วๆค่ะ